ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณปภานามสกุลแก้วชลคามค่ะ ชื่อเล่นชื่อณค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ชั้นปีที่ สาม แล้วค่ะ ก็เรียนมาทางด้านดนตรีโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะเราชื่นชอบทางนี้อยากจะเป็นนักร้องอยากเป็นที่รักที่ชื่นชอบของคนดูค่ะ ส่วนตัวชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ชอบแล้วท่านส่งเสริมเรา ให้ได้มีโอกาสเรียนทางด้านดนตรีอะค่ะ เราก็อยากทำให้เขาภูมิใจ อยากประสบความสำเร็จทางด้านวงการดนตรีว่าที่พ่อแม่ทุ่มเทให้เรามาเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้จริง ๆ นะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่สบาย อยากเป็นที่รักของคนดู อยากให้เขาชื่นชม ชื่นชอบในตัวเรา ชื่นชอบในเสียงร้องของเราค่ะ เพลงที่ชอบก็จะเป็นแนวป๊อป ป๊อปร็อกทั่วไปค่ะ Seem like everybody got a price. I wonder how to sleep at night. When the sale come first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามเชียร์นะด้วยนะคะนะนะคะโหวตด้วยนะคะนะชื่นชอบเราแค่แค่แค่คนดูชื่นชอบเราก็เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของเราแล้วอะค่ะ ขอบคุณนะคะ
Keep your light shining.